Yeah.
แบบย้อนยุคกันนิดนึงฮะ
อ่าฮะ เอาใจคอสามชาสักนิดหนึ่ง
Yeah.
แม่
ยังไงจ๊ะ
ขอบคุณทีมงานมนตรีลูกทุ่งวาสนาจอหอครับผม
โอ้โห
โอ้โห อีแก้วปิ้งไก่
โอ้ยแม่ค้ามาละ20 บาท2 ตัว 3 ตัวเอาใส่ถุงมาเลย
โอ้ยไก่ซุกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เคยวัดมาวัง ได้กินแล้วจะจ้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม ผู้คนล้นหลามราคาไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อ
เย้เอาทลายเอาทลาย
ย ใจเย็นน้องเอียนเอียอาน้องขับมาลาน้องจัดพี่ใจช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละ100ไม่แพงหรอกพี่ อีแก้วปิ้งไก่
โอ้ยแม่ค้า2 ตัว 50ได้ไหมไม่พอจ่ายดอก100นะ
เคยดิบให้ดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาเร ไม่แพงด้วยสิ
Let's go
ซื้อไม้ซื้อไม้นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม้แต่มาอย่างไม่อันซื้อไม้ซื้อไม้นี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย
เท่าไหรจ๊ะ อร่อยอร่อย
อร่อย แก้วน้อยตัวละ100ไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
โอ้โหแม่ค้าโอ้โห ไก่อะไรตัวละ100โอ้ ลดเหลือจะ50ไม่ได้นี่
ไก่ KFC
โอ้ยทุระ
โอ้ย
ถ้ารอดไม่ได้นะฮักที่รอดกวดปากนะ
อีแก้วปิ้งไก่
ไก่ไม่สุกนะเนี่ย
หายดิบหายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง พี่แก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม้ซื้อไม้นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม้ทำไมอย่างไม่อันซื้อไม้ซื้อไม้นี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาเที่ยวนี้จะซื้อหน่อยซื้อฉันหน่อยซื้อหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
เสิร์ฟผลงานเพลงย้อนยุคเก่าๆให้ฟังกันในช่วงนี้นะฮะ ลุกขึ้นมาโยกด้วยกันนะครับผมนะฮะ ได้ที่แล้วนะครับ
จบยังวะอีแก้ว
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ?